ลัคนาราศีมีนวันนี้เดี๋ยวนี้เย่ดีใจจังดีใจตรงไหน มีดาวเสาร์มาทับเฮ้ยดาวเสาร์มาทับคุณดีใจทำไมเหรอดาวเสาร์แล้วเสียหายตรงไหนโทษนะครับ หากใครคิดว่าโอ้ยเสาร์ทับจะเป็นจะตาย โคตรเสียดายโอกาสดีๆเลย พระเสาร์ทำร้ายได้ครับ พระเสาร์ให้คุณอย่างจุใจอย่างน่าเหลือเชื่อได้ครับคืออย่างนี้ครับ ตามมาฟังรายละเอียดกันเลยครับ สวัสดีครับช่องทายดาวครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศีมีนนะครับ เป็นการทำนายดาวจรของเดือนพฤษภาคมครับนะฮะ ลัคนาราศีมีนเนี่ย ดาวประจำตัวท่านคือดาวพฤหัสบดีครับ นะฮะ วันนี้เดี๋ยวนี้ไปไหนล่ะ สถิตใน ที่ราศีมิถุน ภพพันธุครับนะครับ อะไรพันธุพันธุความหมายของพันธุคือบ้าน ที่ดิน ยานยนต์ถ้าเป็นบุคคลก็คนในครอบครัวฉันพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ได้คนในครอบครัวฉันทั้งหมดอะนะฮะนั่นน่ะพันธุนะครับทีนี้ พฤหัสเนี่ยนอกจากเป็นดาวประจำตัวคุณ เขายังมาอีกเรือนหนึ่ง ธนูครับนะเรือนนี้ความหมายคือกรรมะ กรรมคือการกระทำนะฮะหรือสิ่งที่ฉันต้องทำนะครับนะหรือพบการงานก็ได้เอานะ เท่ากับพระฤหัสบดีเนี่ย เป็นทั้งตัวคุณ เป็นทั้งสิ่งที่คุณต้องทำอีกนั่นหมายถึงอะไรฮะฉันต้องทำอะไรฉันต้องทำอะไรฉันคงจะต้องทำอะไรเกี่ยวกับคนในครอบครัวนะฮะหรือเกณฑ์เนี้ย ร่วมอะไรกับคนในครอบครัว เรามาหุ้นกันทำงานมะเอาได้นะได้ทุกอย่างแหละนะฮะได้ทุกอย่างแหละคุณกับครอบครัวร่วมกันกระทำอะไร หรือคุณทำอะไรที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ยานยนต์นี่คือจุดตั้งต้นก่อนนะฮะนี่คือจุดตั้งต้นก่อนทีนี้ ไหนฉันมาดูการเงินฉันหน่อยสิฉันมาดูการเงินฉันหน่อยสินะฮะ การเงินของลัคนาราศีมีน ราศีเมษนี่ครับนะที่ราศีเมษนะครับ แต่แม่ ก่อนจะดูการเงินเดี๋ยวขอนิดนึงก่อนมันยังค้างคาอยู่ตรงไหน ลืมดูไปลืมดูอะไร ลืมดูตรงที่เรียกว่า เฮ้ยที่บ้านฉันมีแขกตั้งสองคนไม่คุยกับแขกฉันหน่อยอ่ะอ้าวลืมเลยขอโทษด้วยนะฮะ อันดับแรกก่อนลัคนาราศีมีนวันนี้เดี๋ยวนี้เย่ดีใจจังดีใจตรงไหน มีดาวเสาร์มาทับเฮ้ยดาวเสาร์มาทับคุณดีใจทำไมเหรอดาวเสาร์แล้วเสียหายตรงไหนโทษนะครับ หากใครคิดว่าโอ้ยเสาร์ทับจะเป็นจะตาย โคตรเสียดายโอกาสดีๆเลย พระเสาร์ทำร้ายได้ครับ พระเสาร์ให้คุณอย่างจุใจอย่างน่าเหลือเชื่อได้ครับคืออย่างนี้ครับอันดับแรกก่อน พระเสาร์มาทับดวงชะตาเนี่ย นะฮะจะโอดควรหรือจะดีใจนะจะโอดควรหรือจะดีใจ มันก็ต้อง เรียกว่ามองให้ลึกนะมองให้ลึกนะฮะคือพระเสาร์ทับเนี่ยบางคนก็เสียเป็นมีนเหมือนกันเนี่ยมักลัคนาราศีมีนเนี่ยเสาร์มาทับเหมือนกันเนี่ย บางคนดีใจครับ บางคนเสียใจอ้าว ลัคนาราศีเดียวกันดาวจรอยู่เหมือนกันอยู่ภพภูมิเดียวกัน ทำไมไม่ทายเหมือนกันทายเหมือนกันไม่ได้ครับ ถ้าไม่อย่างนั้นมีนก็คงมาต่อแถวดีเหมือนกันหมดมีนก็มาต่อแถวร้ายให้เหมือนกันหมด เป็นไปไม่ได้ครับ ถึงจะเป็นลัคนาราศีด้วยกันบางคนทำไมเขาดีดีอ่ะมีนเหมือนกันทำไมบางคนโอ้โหน้ำตานองหน้าเลยทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะเพราะว่า ดาวที่มาเนี่ย บริบทของเขาอะ ไม่เหมือนกันบอกก่อนนะทำให้เกิดความแตกต่าง ในการดำเนินชีวิตครับผมยืนยันตรงนี้ครับนะลูกค้าผมจะเข้าใจตรงนี้ดีแล้วอ๋อทุกคน <laughs> อ๋อทุกคนนะ พระเสาร์เนี่ย ที่มาทับคุณเนี่ยมีน บริบทคืออะไร บริบทคือมาดีมาร้ายนี่ไง หากพระเสาร์ทับแล้วดีล่ะ โอ้โหคุณสุดงานนี้ผมบอกให้มีนคนนั้นน่ะสุดนะหากพระเสาร์เกเร อันนี้ก็เหนื่อยละโอ้เหนื่อยเลยทีเนี้ยคือท่านดีก็ดีใจหายถ้าร้ายก็คงจะร้ายสุดขีด ตามพระเสาร์เขาแหละ นะ เอาแล้วฉันจะรู้ไหมเนี่ยมาดีมาร้ายอ่ะผมก็ต้องเตรียมการไว้ให้เพราะอะไรฮะ ไม่ค่อยอยากให้ใครถามหรอกครับเพราะอะไรฮะ ผมไม่ว่างตอบ <laughs> ผมพูดตรงๆไม่ได้เล่นตัวนะผมก็มีงานผมต้องทำเหมือนกันนะครับนะฮะทีนี้พระเสาร์เนี่ย บริบทดีร้ายเนี่ย เราใช้ศาสตร์อื่นๆมาร่วมการพิจารณาได้ครับนะฮะ มีอยู่ศาสตร์หนึ่งแนะนำ วิชาทักษะครับทำไมล่ะใช้วิชาทักษะวิชาอื่นได้ไหมได้แต่มันฮะแต่มัน จะต้องศึกษาแบบ ใช้เวลาพอสมควรแต่ทักษะเนี่ย ใช้เวลาได้เร็วกว่าอ๋อทักษะง่ายกว่ามิใช่อย่างนั้นครับอ้าวยังไงวะเนี่ย <laughs> บอกว่าเร็วกว่าก็ไม่ง่ายกว่าคืออย่างนี้ครับ วิชาทักษะก็เป็นตำราหนึ่งเล่ม ท่านก็มีความยากง่ายเท่าๆกับวิชาอื่นแหละผมบอกได้เลย ยากเหมือนกันครับเหมือนกันล่ะครับนะฮะลึกซึ้งเหมือนกันล่ะครับ แต่เอาแค่ว่าดี หรือว่าร้ายอย่างอื่นฉันไม่มองมองได้ยังไงอ่ะฉันยังเรียนไม่ถึงขนาดนั้นอ่ะเอาแค่มาดีมาร้ายเนี่ยไม่เกิน3ชั่วโมงถ้าคุณเรียนรู้นะคุณจะรู้ได้ครับนะฮะคุณจะรู้ได้ นะฮะแล้วก็ ท้ายคลิป ผมก็มีวิธีการหาทักษะให้คุณได้เรียนรู้พระเสาร์เนี่ย ถ้ามาดีเดี๋ยวก่อน ทักษะประกอบด้วย8ทักษะก่อนบริวารอายุเดชศรี มูลอุตสาหะมนตรี การกินีนะการกินี ทักษะเนี่ยมี7ใน8ส่วนที่มาดีครับบริวารอายุเดชศรีมูลอุตสาหะ มนตรี7ใน8ส่วนนี้ดีชะมัดเลยผมขอบอก7ใน8ส่วนนี้ดีชะมัดญาติเลย นะ หากทักษะมาดีพระเสาร์ก็ให้คุณครับมีแค่หนึ่งเดียวครับการกินีนะการกินีกาลีคืออะไรกาลีคือไม่ดีไม่งามทั้งหลายทั้งปวงอ้าวเป็นกาลีก็ไม่ดีสิอย่างนี้เป็นต้นนะถ้าเป็นทักษะดีๆฉันก็ทายดีหากทักษะไม่ดีฉันก็ทายร้ายอย่างนี้เป็นต้นครับนะอ่ะเรามาดูถ้าหากเสาดีงามล่ะเกิดอะไรขึ้นพระเสาเขาจะดีงามเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็ต้องดูว่าพระเสาเป็นใครก่อน พระเสามาจากเรือนมังกร พบลาภะ ฟังชื่อเป็นไงฟังชื่อแค่ชื่อนี้ก็ ยิ้มแก้มปีลาภะแปลว่าผลประโยชน์ลาภะแปลว่าอะไรฮะ ลาภะแปลว่างอกเงยดีงามนั่นเข้าให้ ทับดวงชะตาโอ้โหอะไรมาคุณดูสิอะไรมา ผลประโยชน์มา ความงอกเงยของชีวิตมา กลัวไหม กลัวไหม นะกลัวไหม <laughs> เอาปะล่ะ <laughs> เอาปะล่ะเอานะใครก็เอาทั้งนั้นแหละนะท่านให้ได้ครับ พระเสาร์ก็พระเสาร์เหอะท่านให้เป็นนะ ดาวทุกดวงอันนี้จะแนะให้นะ ไม่มีดาวดวงไหนหรอกครับดีไม่มีร้ายแล้วก็ไม่มีดาวดวงไหนหรอกครับว่าร้ายแล้วไม่มีดีพระราหูก็ให้คุณชมัดญาติเลยผมบอกให้ตัวตนจริงๆมีไม่รู้กี่คนแล้วพระราหูเนี่ย เต็มเขี้ยวเลยเรียกว่า ให้แบบเต็มเหนียวให้อย่างเชื่อไหม ท่านเป็นบาปพระเคราะห์ก็จริงอ่ะ แต่จริงใจจริงใจนะผมบอกก่อนนะอันนี้ผมพูดตรงๆนะ ไม่เหลี่ยมอ่ะเรียกว่าไม่เหลี่ยมอ่ะให้เป็นให้ทำร้ายเป็นทำร้ายเลยอันนี้เรียกว่าฉันมีความชัดเจนนี่แหละแน่ตรงเนี้ยอันเนี้ยชัดเจนพระเสาร์เนี่ยหากดีงามเนี่ยนะฮะลาภะทับลักษณ์เกิดผลประโยชน์ชีวิตฉันกำลังจะงอกเงยนะชีวิตฉันจะได้อะไรดีๆกับเขาบ้าง อย่างนี้เป็นต้นครับนะทีนี้บางคนบอกโอ้ได้แค่นี้เองไอ้คนพวกนี้ก็อีกละ นะทำไมบอกได้แค่นี้เองสมมติคุณมีเงินในธนาคาร100คุณจะเบิกพันเบิกหมื่นไม่ได้นะ คุณต้องดูชะตาเดิมคุณด้วยนะคุณต้องดูชะตาเดิมชะตาเดิมมันมีอยู่แค่เนี้ย แหม นะ ลาภะทับลักษณ์จะเอาหมื่นเอาแสนเอารางวัลใหญ่ๆ เกินไปไหมเป็นไปไม่ได้ก็มีเงินฝากอยู่100อะแกฝากแกถอนให้ตายแกก็ถอนไม่เกิน100อ่ะ นั่นแหละไอ้ที่เขาถอนได้เยอะเขาคงมีเงินฝากเยอะต้องดูตรงนี้ด้วย นะแต่ยังไงเสียเป็นไง ยังไงก็ให้อ่ะน้อยหรือไม่เอาล่ะน้อยก็เอามากก็เอาแล้วแต่บุญกรรมกำแต่งวาสนาใครวาสนามัน อย่างนี้เป็นต้นครับนะแต่ถ้าพระเสาร์ร้ายอันนี้สิ อันนี้ค่อยหวาดวิตก นะคนเราอ่ะจะวิตกอะไรดูซ้ายดูขวาก่อนค่อยคิดค่อยวิตกก็ยังทันนะ ดูให้ดีก่อนแม่เขามาอย่างมิตรเนี่ยวิตกอะไรมิตรมามิตรมาเพื่อนมาวิตกไม่ได้อ่ะถ้าเสาเป็นกาลีมาอันนี้แหละศัตรูมาละทีนี้เรียกว่า เช็คบิลเลยแหละ <laughs> ฉันมาเช็คบิลเฮ้ยพระเสาร์มาเช็คบิลอะไรก็มาเช็คบิลเรื่องลาภะ อันนี้ต้องระวังอะไรครับ นะฮะผลประโยชน์ที่ควรได้กาลีนี่ระวังไม่ได้นะ ฮะผลประโยชน์ที่ควรได้ระวังไม่ได้ความก้าวหน้าจะงอกเงยในชีวิต จะก้าวหน้าอยู่แล้วเป็นไงโดนดึงเลินดึง อาจจะมีอะไรสักอย่างดึงอ่ะ ไม่ได้อย่างคิด อย่างนี้เป็นต้น น่าเรียกว่าไม่สมหวังกับอะไรฮะไม่สมหวังกับลาภผล ไม่สมหวังกับสิ่งดีๆที่ควรจะได้ไม่งอกเงยคือกาลีอ่ะคุณเอาง่ายๆ บวกกับลบอ่ะเมื่อกี้ไทยว่าจะได้อย่างนั้นอย่างนี้ เติมคำว่าไม่ข้างหน้าไปเลย อย่างนี้เป็นต้นครับนะทีนี้ร่วมพระศุกร์ใครล่ะพระศุกร์พระศุกร์มาจากอะไรฮะมาจากราศีพฤษภครับภพสหัชชะ สหัชชะสหัชชะแปลว่าติดต่อสื่อสารพระศุกร์ยังมาจากเจ้าเรือนที่ราศีตุลภพมรณะ อะไรครับมรณะ มรณะแปลว่ามรดกตกทอดจากไปเจ็บไข้ได้ป่วยเรื่องเก่าที่ทำเอาไว้นะ แสดงว่าคุณเนี่ยอันดับแรกก่อน อันดับแรกก่อนคุณนี่นะ มีเหตุให้วิ่งเต้นอะไรแล้วล่ะ ในเดือนพฤษภามีเหตุให้วิ่งเต้นกับเรื่องอะไรบางอย่างมีเหตุให้ติดต่อกับอะไรบางอย่างนี่ อาจจะเป็นการติดต่อเรื่องเก่าๆที่ทำเอาไว้ แล้วเป็นยังไงเหรอพระพระอยู่ด้วยเนี่ยก็งอกเงยดีสิอย่างถ้าศุกร์ดีด้วยนะ <laughs> ต้องลืมบอกถ้าศุกร์ดีเสาร์ดีเขาดีคู่กันได้นะเพราะอะไรฮะ ทักษะมี8ทักษา กาลี มีแค่หนึ่งเดียว ที่เหลือดีหมดถูกไหมแสดงว่า2อันเนี้ยดีพร้อมกันได้ไม่เสียจริงดีพร้อมกันได้ฮะมันหนึ่งเดียวนี่ที่เหลือดีหมดอ่ะเสียหนึ่ง อีก7เป็นไงดีดีอย่างนี้เป็นต้น นะฮะทีนี้พระศุกร์ดีพระเสาร์ดีเนี่ยนะครับฉันแต่ว่า จะได้เนี่ยเขาบอกมีวิ่งเต้นเนี่ย ไม่ใช่ว่านั่งเฉยๆแล้วมีคนเอาประเคนให้คงเป็นไปไม่ได้ละครับ นะยังไงช่วยออกแรงยังไงช่วยติดต่อสื่อสารยังไงช่วยวิ่งเต้นหน่อยได้ไหม ถ้าจะเอาอะออกแรงเอาง่ายๆออกแรงก่อนแล้วค่อยหยิบเอาไปอย่างนี้เป็นต้นครับนะฮะทีนี้อาจจะเป็นเรื่องเก่าๆอ่ะติดต่อเรื่องอะไรดีอะ เรื่องเก่าที่เคยทำเอาไว้นะวันนี้ถึงเวลาเก็บเกี่ยวผลประโยชน์แล้วก็ไปเก็บสิเอามาเนี่ยว่าอะไรนี่หรือ เฮ้ยเรื่องมรดกตกทอดนี่ ถ้าเรื่องอื่นยังไม่เท่าไหร่นะถ้าเรื่องมรดกตกทอดเนี่ยอันนี้เชียร์เป็นพิเศษตรงไหนฮะเพราะตัวคุณเนี่ยมีการกระทำอยู่ในพันธุ พันธุแปลว่าญาติผู้ใหญ่คนในครอบครัวบ้านที่ดินยานยนต์เฮ้ยมันล้อกันอยู่กับอะไรฮะกับมรณะที่คือมรดกครับ นะมรณะที่คือมรดกมันล้อกันอยู่เงี้ยน่าจะ มีเหตุเกี่ยวอะไรกับ คนในครอบครัวมีเหตุอะไรเกี่ยวกับมรดกตกทอด คงจะเป็นชิ้นใหญ่พอสมควรนะบอกก่อนนะงานนี้ชิ้นไม่เล็กหรอกเชื่อฉันเถอะชิ้นไม่เล็กหรอก <laughs> เชื่อฉันเถอะชิ้นไม่เล็กชิ้นใหญ่ ชิ้นใหญ่นะลาภผลก็มา ผมว่านะ ลัคนาราศีมีนในเดือนพฤษภาคม พูดได้เต็มปากเลยนะ ถ้าเสาร์ศุกร์พฤหัส ไม่เสีย นะเสาร์ศุกร์พฤหัสไม่เสีย คุณรับทรัพย์แน่งานเนี้ย จริง จริงแต่ถ้าเสาร์ศุกร์พฤหัสเสีย ผมพูดได้เต็มปากเหมือนกันครับคุณได้เสียทรัพย์แน่แล้วคอยดูเถอะจริงนะเรียกว่า บวกกับลบเลย นะบวกกับลบเลยนะเพราะในคำทำนายเนี่ยมีทั้งเสาร์และพฤหัสร่วมในคำทำนายเรียกว่าตรีเทพเล่นเองตรีเทพเล่นเอง ได้เป็นได้ถ้าไม่ได้ คืองานนี้เสมอตัวไม่คุยด้วยอ่ะ ไม่มีว่าเฮ้ยออกกลางไม่มีงานนี้มีหัวกับก้อยอ่ะ อย่างนี้เป็นต้นครับนะ ถ้าสามองค์นี้ไม่เสียตีได้เลยถ้าสามองค์นี้เสีย ตีเตรียมตัวหาตังจ่ายเหอะ หรือสิ่งที่ควรจะได้ ไม่ได้ซะอย่างนั้น เกณฑ์นี้ก็ได้ครับอย่างนี้เป็นต้นไหนมาดูการเงินฉันนะมีคนมาเยี่ยมบ้านดูเรียบร้อยแล้วนะ เงินเงินทองทองคุณคือดาวอังคารครับนะดาวอังคาร อังคารมาจากราศีเมษอ่ะก่อนจะดูอังคารไหนที่บ้านอังคารก็มีแขกอีกแล้วอ่ะคุยถึงแขกก่อนค่อยคุยถึงเจ้าบ้านนะครับ ที่ดาวภพภูมิการเงินคุณมีอาทิตย์อยู่จากราศีสิงห์ นะจากราศีสิงห์นะครับ ราศีสิงห์คือเจ้าเรือนอะไร อาลีเอาละทายเศร้าซะหน่อยเมื่อกี้ยังทายดีทายเศร้าซะหน่อย อลีแปลว่าปัญหาอุปสรรคอลีแปลว่าภาระหนี้สินนะฮะภาระหนี้สิน ตรงนี้หมายถึงอะไรฮะ มีอลีในภพการเงินเฮ้ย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  <laughs> ลัคนาราศีมีนในเดือนพฤษภาคม ก็ต้องระแวดระวังปัญหาทางการเงินล่ะ นะฮะระวังอันดับแรกระวังปัญหาเรื่องเงินหน่อยนะนะมีระวังปัญหาเรื่องดาวปัญหาเข้ามาอยู่มันก็ต้องทายกันแหละนะ และระวัง ไม่ใช่ระวังเนี่ยและดาวพุธเนี่ยก็มาสถิตร่วมดาวพุธเนี่ยมาจากเรือนมิถุนครับ มิถุนเป็นใครครับมิถุนก็คือเจ้าเรือนพันธุแน่นะพันธุก็มาสู่การเงิน พุธเนี่ย ยังมาจากเรือนที่ราศีกันภพปัตตนิปัตตนิคู่ครองคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญานะมาอยู่ไหน มาอยู่ในภพการเงิน นะฮะมาอยู่ในภพการเงินนะครับเหมือนกับว่าเฮ้ย เงินทองทองของคุณเนี่ย ในเดือนนี้ น่าจะมีอะไรเอี่ยวกับคนรัก น่าจะมีอะไรเอี่ยวกับคู่สัญญา นะระหว่างฉันกับเธอ คงมีเรื่องเงินให้คุยกันล่ะเอาอย่างนี้ก่อนฉันกับเธอเนี่ยไอ้เธอเนี่ยคู่ครองคู่ค้าคู่สด ใครก็ได้หนึ่งในเนี้ย มีเหตุได้คุยกันทางการเงินละขอบอกเต็มปากเลยอย่างนี้เป็นต้นครับนะแล้วทำไมต้องคุยเรื่องเงิน <laughs> ทำไมต้องคุยเรื่องเงิน ก็เพราะฉันมีปัญหาเรื่องเงินไงเล่าอย่างนี้เป็นต้นนะถ้าดาวอาทิตย์ดีพุธดี เขาจะช่วยเหลือคุณครับ ใครช่วยเหลือก็ไอ้ฝั่งตรงข้ามคุณเนี่ยที่คุณไปคุยอะเรื่องเงินอะเขาจะช่วยแต่หากอาทิตย์เสียพุธเสีย อยากช่วยก็ช่วยไม่ได้หรือ ไม่คิดจะช่วยอย่างนี้เป็นต้นครับนะฮะอย่างนี้เป็นต้นทีนี้มีพันอพุธเนี่ยเป็นพันธุอีกมาสู่การเงินเนี่ยถ้าพุธดีเนี่ย พูดได้เลยฮะ เดี๋ยวคนในครอบฝั่งตรงอาจจะเป็น ฝั่งตรงข้ามหรือคนในครอบครัวเนี่ยเกณฑ์เนี้ย คนในครอบครัวเอ่ยฝั่งตรงข้ามเอ่ยอาจจะเป็นคู่หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาเนี่ย คนกลุ่มเนี้ย ถ้าพุธดีเนี่ย เขาจะช่วยเรื่องเงินคุณครับถ้าพุธร้ายเขาจะไม่ช่วยเรื่องเงินกับคุณครับทายกันง่ายๆอย่างเงี้ยแล้วเป็นอย่างนั้นด้วยนะทีนี้แล้วดาวการเงินคุณเราไปไหนดาวการเงินคุณไปอยู่ในกรกฎ ภพปุตตะเฮ้ยไอ้ที่ฉันมีปัญหาเรื่องเงิน ไอ้ที่ฉันมีปัญหาเรื่องเงินเนี่ย ปุตตะแปลว่าบุตรบริวารครับนะเอ๊ะบุตรบริวารเป็นเหตุให้ฉันมีปัญหาเรื่องเงินหรือไม่ล่ะนะแล้วยังไงมีปัญหาเรื่องเงิน ไปขอครอบครัวเฮ้ยที่ครอบครัวฉันนะที่ญาติผู้ใหญ่คนในครอบครัวฉันช่วยหน่อยได้ไหมไปหาคู่ครองช่วยหน่อยได้ไหมหรือไปหาคู่สัญญาเอ๊ะยังไงวะไปหาคู่สัญญาคู่สัญญาเนี่ย คุณไปเอาเงินเขามาเนี่ย เขาเป็นคู่สัญญาคุณนะ เจ้าหนี้ลูกหนี้ก็คู่สัญญากันจ้าเจ้าหนี้ลูกหนี้ก็คู่สัญญากันนะเหมือนกับ เดือดร้อนเรื่องเงินเพราะอาจจะมีเหตุอะไรเกี่ยวกับบุตรบริวาร บุตรบริวารมีเหตุใช้ตังค์ล่ะบุตรบริวารมีเหตุใช้ตังค์ล่ะแล้วยังไง ฉันก็ไปหาพันธุให้ช่วยซิ นะหรือไปหาปัตตนิให้ช่วยซินะอย่างนี้เป็นต้นช่วยแก้ปัญหาทางการเงินให้กับคุณได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อังคารยังมาจากพิจิกด้วยแน่พบอะไรฮะพบสุภะ สุภะแปลว่าอะไรฮะผู้หลักผู้ใหญ่สุภะต่างถิ่นแดนไกลสุภะความสำเร็จเอ๊ะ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  ไอ้ที่ฉันใช้เงินเนี่ยกับปุตตะเนี่ย เพื่อความสำเร็จของเขาหรือเปล่าล่ะ ไอ้ที่ฉันใช้เงินเนี่ยมันมีเหตุว่าปุตตะต้องห่างเหินไกลๆแล้วฉันได้ใช้เงินใช้ทอง อย่างนี้เป็นต้น นะถ้าอังคารดี อาทิตย์หรือพุธดีเนี่ย สิ่งเหล่านี้เรียกว่าปุตตะคือบุตรบริวารมีเหตุห่างเหิน มีเหตุเดินทางไกลเพื่อความสำเร็จทางหนึ่งทางใดอย่างนี้เป็นต้นไปเรียนก็เพื่อความสำเร็จ ไปเริ่มต้นทำงานอะไรบางอย่าง ก็เพื่อความสำเร็จ นะถ้าดวงดาวดีๆอาจจะมีเหตุต้องเสียเงินให้กับเขาก่อน แล้วแลกความสำเร็จของเขาเป็นรางวัล อันนี้ถือว่าน่าลงทุนที่สุดครับ น่าถูกไหมล่ะไม่มีอะไรเจ๋งกว่านี้แล้วนะฉันลงทุนให้นะฉันเสียเงินสินะฉันเสียเงินนะเพื่ออะไรฮะเพื่อให้เธอได้เจริญรุ่งเรืองเมื่อเธอเจริญรุ่งเรืองคุ้มจะตาย เช่นไปเรียนคุ้มไหมล่ะไปทำงานไปเริ่มต้นใหม่อ่ะอาจจะมีเหตุห่างไกลกับบุตรบริวารเพราะเขาไปทำงานไกลๆฉันก็มีเหตุต้องเสียปัจจัยเพื่อการเดินทางหรือไอ้ที่ไกลๆเนี่ยมีเหตุให้ฉันเสียทรัพย์อ่ะ แต่เชื่อเหอะ คุ้มคุ้ม <laughs> คุ้มคุ้มอย่างนี้เป็นต้นเพื่อความสำเร็จครับ นะอันนี้ก็เป็นเกณฑ์ที่ไม่ได้เสียหายอะไรครับ ไหนเรามาดูราหูกันสิ ราหูเนี่ย วันนี้เดี๋ยวนี้เขาเป็นเจ้าเรือนราศีกุมวันนี้ฉันอยู่บ้านวันนี้ฉันอยู่บ้าน แล้วบ้านเธอเป็นใครล่ะกุม บ้านฉันเขาชื่อว่าวินาศนะเอาละ <laughs> ทีนี้ไม่อยากคุยต่อเลยวินาศนะไม่ต้องคุยเรื่องนี้ก็ได้มั้ง คุยสักนิดหนึ่งวินาศนะแปลว่าวินาศนั่น วินาศแปลว่าเสียหายแล้วจะมาพูดทำไม แล้วรู้สึกว่ากระตุกอารมณ์เหลือเกินนะ แต่วินาศจะทายเสียทายหายสักทีเดียวไม่ได้ครับนะเพราะวินาศเนี่ยมันแปลว่าดีงามก็ได้นะแปลว่าเสียหายก็ได้ อ้าววินาศดีงามยังไงถ้าราหู ไม่ได้เสียหายอะไรทักษะเขาไม่ได้เสีย เอาอย่างนี้ ราหูเดิน ไปอยู่ที่ราศีมีนก่อนจะมากุมเนี่ย หากราหู ทักษะดี ให้นึกถึงว่าอารมณ์ดีเดินเข้าซอยโอ้โหโบกมือเลยเฮ้ยหวัดดีเพื่อนซื้อของมาฝากอารมณ์ดีอารมณ์ดีเข้าสู่บ้านตัวเองเป็นไง ยิ้มแย้มแจ่มใสผ่อนคลายสุขสงบ นะ วินาศนะก็จะไม่ใช่วินาศนะครับเหมือนกับว่า เฮ้ยช่วงเนี้ยต่างถิ่นแดนไกลมีเกณฑ์ให้คุณประโยชน์กับฉันยังไงก็ไม่รู้ว่า หรือเรื่องราวอะไรที่ ยังไงดี ปกปิดเอาไว้อะ ก็ไม่ได้ทำร้ายฉันหรอกนะ หรือไปทำอะไรอยู่เบื้องหลังเจริญรุ่งเรืองดีเหลือเกินอย่างนี้เป็นต้นอาทลาหูแบบเข้าซอยมาโอ้โหมันด่ากาดตั้งแต่ปากซอยเลย พอเข้ามาเป็นไงอารมณ์เสีย นะอารมณ์เสียเฟี้ยงของโอ้ไม่พอใจไม่พอใจแล้วยังไงต่อ ก็ถ่ายร้าย ทีนี้แหละ วินาศนะมันคือวินาศนะเลยมันคือความเสียหายเลยหรือบางคนหนักหน่อยก็วินาศสันตโล ได้เลยแหละถ่ายได้เต็มปากด้วยนะฮะ แล้ววินาศอยู่อย่างนี้บอกได้เลย เขาอยู่อย่างเงี้ย คุณต้องระวังอะไรครับถ้าเขาเป็นกาลีเนี่ย ระวังนะระวังอะไรระวังมันมีเรื่องเสียหายแบบไม่คาดคิดมาก่อนได้นะครับระวังให้ดีไม่ได้คิดมาก่อน นึกจะเป็นก็เป็นไอ้ความเสียหายตรงนี้คือเรื่องอะไรบอกไม่ได้เพราะอะไรฮะเขาอยู่ของเขา เขาอยู่ของเขา ฉะนั้น อะไรก็ได้ทีนี้วัดใจเลยทีนี้ถ้ากะราหูกาลีนี่วัดใจหน่อยนะเพราะอะไรฮะไม่รู้เหมือนกันว่ะ <laughs> ไม่รู้กันว่ะแต่เชื่อเหอะเชื่ออะไรฮะ เชื่อว่าถ้ากาลีนะ มันต้องมีอะไรแย่ๆเกิดขึ้นแล้วล่ะ อย่างนี้เป็นต้นนะฮะทีนี้ระวังยากเลย360องศาเอา อะไรที่ระวังง่ายผมก็ทักทายให้ฟังนะอะไรที่ยากผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไรฮะผมอ่านจากดวงดาวผมไม่ได้นั่งทางในอ่ะผมไม่รู้หรอกผมไม่เห็นดาวเขาว่าแค่นี้ ผมทายไม่เกินดาวครับ นะผมไม่กล้าทายอะไรที่เกินดาวดาวเขาว่าแค่ไหนผมทายแค่นั้นแหละ ไม่เกินกว่านั้นหรอกไม่กล้าเพราะว่าเราแค่มนุษย์นี่คือเทพนพเคราะห์นะเราแค่ท่านให้มีวาสนาได้อ่านใจท่านออกอ่ะแค่นี้ก็บุญกลาหัวผมแล้วผมคิดแค่นี้นะฮะอ่านไม่เกินดาวดาวเขาอยู่แค่นี้ ระวังยากหน่อยแต่ต้องระวังหรือว่า อย่างน้อยก็เตือนสติตัวเองว่าเฮ้ยจะทำอะไรคิดก่อนเนี่ยเห็นไหมแก้เคล็ดแล้วจะทำอะไร ฉันก็เขาบอกว่า360องศาอะไรก็ได้ฉะนั้นจะทำอะไรอะไรก็ระแวดระวัง ให้ดีๆแค่นี้ก็บรรเทาทุกข์ได้โขแล้วครับผมยืนยันครับนะแสดงว่าเขาเป็นกาลีก็จริงแต่เขามาเตือนอ่ะเขามาเตือนอ่ะถ้าคุณระวังเป็นไง คุณก็ผ่อนคลาย ดวงชะตาแย่ๆของคุณได้ครับ น่าคิดแล้วถึงทำอ่ะไม่ใช่อย่าบุ่มบาปอ่ะอย่าบุ่มบาปอารมณ์นี้ครับอย่าบุ่มบาปแค่นั้นเองไหนมาดูเรื่องคู่ครองฉันหน่อยสิฮะ วันนี้เดี๋ยวนี้ลัคนาราศีมีนนะฮะดาวคู่ครองคุณเนี่ย ราศีกันเลข ดาวพุธเนี่ยวันนี้ไปอยู่ในภพการเงินเฮ้เอเอเอการเงินนะ ทีนี้เราจะคุยเรื่องความรักอย่างเดียว เราจะคุยเรื่องความรักอย่างเดียวทีนี้ แต่เขาไปอยู่ในภพการเงินจะคุยรักนี้ก็ต้องมีเงินเกี่ยวละ นะจะคุยรักนี้ก็ต้องมีเงินเกี่ยว การเนี้ย พูดได้เลยฮะ ในส่วนดีก่อน นะครับ งานนี้คนรักของคุณจะ คือไม่ว่าคุณจะโหหกก้นขวิดอย่างไร ไม่ว่าคุณจะโหหกก้นขวิดอย่างไร ในส่วนดีคู่ครองของคุณเนี่ย เขาจะช่วยเหลือคุณอย่างเต็มที่ครับ น้องขัดเหลืออะไรบอกพี่เดี๋ยวพี่เคลียร์ให้โอ้โหมาป๋าชั่วโมงนี้นะฮะป๋าโอนไวจุติขึ้นแล้วในดวงชะตาคุณนะเรียกว่า อยากได้นี่เดี๋ยวพี่จะจัดให้นะเดี๋ยวพี่จะจัดให้สาสมแก่ใจ <laughs> สาสมแก่ใจนะจะเป็นอย่างนี้ครับในช่วงนี้นะไม่ว่าน้องจะมีปัญหาอย่างไร พี่เนี่ยจะแก้ให้แต่หากพระพุธเสียบอกได้เลยฮะตีลังกากลับเลยเมื่อกี้เป็นไงขอให้ช่วยก็จะช่วยทีนี้ขอให้ช่วยไม่ช่วยแล้ว หรืออยากช่วยก็ช่วยไม่ได้ยังไม่เท่าไหร่ยังไม่เท่าไหร่ร้ายกว่านั้นอีกนะฮะให้ระวังอะไรครับ ระวังไอ้คนรักนี่แหละ นำปัญหาทางการเงินมาให้กับคุณ อันนี้น่ากลัวสุด นะฮะลัคนาราศีมีนก็อยู่ประมาณนี้ครับสำหรับเดือนพฤษภาคมครับ สวัสดีครับ